คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป
สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับช่องเลยโดยไฮโลนะครับ วันนี้ ก็เป็น อี พี ที่ต่อจาก อี พี ที่ผ่านมาก็คือ จะเป็นในหัวข้อเรื่องของเราจะทำยังไงให้กินเจ้าได้นะกินเจ้าหมายความว่ากินเงินนั่นแหละกินเงินเจ้านะครับเราจะทำยังไงดีนะก็คือเอาง่ายๆนะครับอุปกรณ์พื้นฐานมาแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมาเราก็จะยกออกชุดหนึ่งนะครับให้เหลือให้เหลืออะไรครับให้เหลือชุดหนึ่งไว้นะเราจะแทงเราแทงไงก็คือมีคลิปที่ผ่านมาที่ผมพูดถึงว่าเราต้องรักษาทุนให้ได้ก่อนนะครับก็คือในการเล่นให้เล่นหน้ากว้างๆไว้ก็คือกักห้าต่ำสองต่ำสามต่ำหรือเต็งต่ำไว้หรือห้าหกเลยถ้าชอบบทอะไรประมาณนั้นนะครับหรือเล่นตัวถ้าใครแม่นนะครับเล่น ตัวตัวไปเลยหมายความว่าเต็งเต็งสองเต็งห้าอ่าประมาณนั้นนะครับเล่นเล่นไปเลยนะครับพยายามอย่าไปโต๊ดหมายความว่าโต๊ด ได้เยอะก็จริงนะครับแต่ เจ้า อาศัยที่จะกินเราเพราะเราโต๊ดนั่นเองนะครับอันนี้เน้นย้ำนะครับพยายามอย่าโต๊ดมากนะครับโต๊ดนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคออ่าลงทุนสองร้อยยี่สิบอ่าโต๊ดอาจจะยี่สิบบาทหรือ โต๊ดสี่สิบหกสิบประมาณนั้นนะครับนอกนั้นก็เต็งไปนะอย่างนี้ง่ายกว่านะครับ เป็นจุดหลักๆของการเล่นนะครับที่จะรักษาทุนและก็จะได้เงินมากที่สุดเห็นไหมครับผมไม่ได้บอกว่า ไม่ให้โต๊ดนะครับแต่โต๊ดน้อยๆแล้วก็เต็งเยอะๆเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นนะ เป็นจุดที่เจ้ากลัวที่สุดก็คือตัวเต็งนะครับกักอะไรก็ไม่กลัวนะครับแต่ตัวเต็งดอกกลัวที่สุดเห็นไหมทำไมอ่ะทำไม ทำไมมั่นใจต่อเดียวนะแต่เจ้าทำไมตัวกลัวเพราะว่า มันกินยากนั่นเองนะจุดนี้นะครับจุดนี้ก็คือมาเน้นย้ำว่าเราจะมาเล่นยังไงก็คือให้มันได้เงินนะ อ่ะง่ายๆหลักๆที่คลิปที่ผ่านมาผมก็จะพูดถึงเสียงเสียงของลูกเต๋านะแล้วก็ ปัจจัยประกอบของการเล่นนะครับมีลูกมีกล้วยมีฝาแล้วก็ มีหน้าเสือหน้าเสือบางครั้งบางบางที่ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับจำแม่นๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ อาจจะเล่นกันด้วยปากเปล่านะอันนี้ก็เป็นจากปัจจัยพื้นฐานนะแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราจะให้ได้เงินถ้าเราชอบเอี่ยวเราก็ยัดตัวอื่นมาโต๊ะต่ำเอี่ยวเลยหรือก็เต็งต่ำไปเลยหรือกักต่ำเอี่ยวไปเลยนะครับหรือเราชอบบนเราก็เล่นห้าหกไปเลยกักห้าหกโต๊ดหกสูงแค่นั้นพอเห็นไหมครับโอกาสที่จะเป็นหกแล้วมีสูงเป็นมากที่สุดนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีต่ำนะหกต่ำก็มีหกโอกาสจะเป็นสูงมากที่สุดนะครับแล้วเราจะ เล่นยังไงอ่ะ ปัจจัยปัจจัยพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานเราจะทำยังไงให้มันเราแม่นนั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับหนึ่งดูทรงยกสองเสียงประกอบเห็นไหมครับ ดูทรงยก แล้วก็เสียงประกอบ อ่ะแน่ๆนอนๆเนี่ย หมายความว่าเจ้าเนี่ยมีอะไรดีแน่นอนนะครับ ว่าจะเอามา เอาอะไรมากินเรา สมมติคนชอบต่ำเขาก็จะยกสูงมากินเรา บางคนเล่นต่ำจ๋าเลยเนี่ย มันไม่หมายความว่าจะไม่ออกต่ำนะ แต่ถ้าเจ้าเก่งๆก็คือเขายกได้ เราต้องดูสถานการณ์ว่าอ๋อเจ้าเนี่ยยกได้หรือเปล่า ยกบนได้ไหมนี่สำคัญนะครับ แล้วบางครั้งมันตายต่ำจริงๆ เจ้าก็พยายามแล้วยกไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องไปไหลตามน้ำต้องตามกระแสเห็นไหมครับ ตามกระแสหมายความว่า ลูกไหนเก่งเราเล่นตัวนั้นอ่าบางครั้งเต๋าตายห้าหกเห็นไหมนี่ตามกระแสนะครับ เต๋าเปิดมาห้าห้าสี่ห้าห้าสามห้าห้าหกสี่สี่หกสี่สี่ห้าอ่ะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะไปเล่นต่ำเนี่ยเรามีโอกาสเสียเงินนะ อันนี้ผมพูดถึงการเล่นตามกระแสเห็นไหมครับ ตามกระแสก็คือ เจ้าเนี่ยพอมีฝีมือยกได้ยกบนได้ เราก็ต้องวิกอ่ะหมายความว่าลงลงทุนบนหรือวิกต่ำไปติดบนมั่งเป็นปัจจัยสำคัญเห็นไหมเล่นบนตามกระแสนะครับ บางครั้งคนแทงล่างเยอะเนี่ยล่างเยอะละแต่เจ้ายังตายต่ำอยู่ตายต่ำอยู่ เปิดมาก็ต่ำเปิดมาก็ต่ำเนี่ยเราไปฝืนเล่นบน แสดงว่าเราไม่เล่นตามกระแสนะครับ ไม่ใช่ว่ายกเจ้าจะยกได้หรือยกไม่ได้นะ บางครั้งเต่ามันตายยกแล้วตายก็คือตาย อ่ะบางครั้งตายมือ สิบเปิดมีต่ำเจ็ดเปิด มีสูงสักสามเปิดอย่างเงี้ยเราไปมาเล่นสูงอยู่เนี่ยเราโอกาสเสียเห็นไหมโอกาสเสียมี แต่ถ้าเราเล่นต่ำเราตามกระแสเราได้เงินแน่เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ฝืนบอกว่าคุณจะเล่นบนจ๋าเล่นล่างเลยจ๋าไม่ใช่นะครับ ต้องเล่นตามกระแสตามเทรนตามเทรนหมายความว่าตามกระแสที่มันออกจริงๆอ่ะออกจริงๆออกตามหน้างานอ่ะบางที่เอ้ยคนได้ไปเยอะแยะเต็งต่ำเต็งต่ำได้ไปบานเลย กินเงินไปหมดแล้วอ่ะประมาณนั้นนะครับ ที่คำพูดคำจาเขาจะบอกโอ้ยคนนั้นได้ตังไปตายต่ำอ่ะมันแป๊บเดียวถ้าถ้าไฮโลตายต่ำเนี่ยแป๊บเดียวเจ้าเสีย แต่ถ้าว่า แป๊บไอ้เจ้าโดนบานเลยแต่แต่ไฮโลมีแต่บนนะเพราะอะไรเพราะคนเล่นเล่นตามกระแสนั่นเองเห็นไหมครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ที่ผมจะมาเน้นย้ำก็คือตามกระแส หนึ่งตามกระแสนะครับสองถ้าเรารู้ตัวออกยิ่งดี หมายความว่าเราพอรู้ว่า โอ้ เสียงนี้เสียงต่ำโอ้ เสียงนี้เสียงสูงเห็นไหมเราเล่นตามที่เราชอบอ่าสองนะจุดสำคัญก็คือจุดที่สอง เล่นตามที่เราชอบ อ่า บางคนชอบต่ำ บางคนชอบเนี่ยมันมันชอบทางเดียวแหละชอบติดตามแต่ต่ำมันก็เป็นไปได้ยากที่จะได้เงินนะหมายความว่าโอกาสที่จะพูดก็มี แต่โอกาสที่จะเสียมีมาก มันก็ต้องออกค่าๆกันไปนะครับ บนล่างบนล่างนะครับ แต่ถ้าเจ้าเก่งๆก็คือยกได้ ยกยกหนีเราได้ ยก คือถ้าเราเล่นตัวเดียว สมมติเล่นต่ำอ่ะคนส่วนใหญ่ก็ชอบเล่นต่ำเพราะมันกว้างนะครับ ก็คือ เล่นต่ำอย่างเดียวเจ้ายกได้ก็คือจะเอาบนมากินนะครับ แต่ถ้าว่า เล่นตามตามที่เราชอบเนี่ย ตายบนก็ถูกตายล่างก็ถูกเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ เจ้ายอมแน่นี่ก็คือเราแม่น อ่า เห็นไหมครับ ผมมีสองข้อให้เลือกนะครับ ก็คือหนึ่งเล่นตามกระแสสองเล่นตามตัวที่เราชอบนะครับ แต่แน่ๆนอนๆก็คือตามกระแสดีกว่านะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ดั้งด้นไปเล่นแต่บนแต่บนอย่างเดียวก็น็อกเหมือนกันตายเหมือนกันนะครับ เล่น ไฮโลไฮโลเป็นต่ำมากเราก็เล่นต่ำไฮโลเล่นเป็นบนมากเราก็เล่นบนเห็นไหมโอกาสที่จะได้เงินก็มีสูงนะไม่ใช่ว่าจะเล่นทางไหนทางนั้น จะจ๋าเลยไม่เกี่ยวนะครับอันอันนี้ผมก็จะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นไฮโลให้ท่านผู้ชมได้รู้กันว่าเออจะเล่นยังไงให้ได้เงินเห็นไหมครับอ่า อี พี ต่อไปผมก็จะมาพูดถึงอ่าแล้วเราจะชอบแบบไหนล่ะทำยังไงให้เรามีตัวชอบได้ด้วยเห็นไหมครับทำยังไงนะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะมาพูดถึง เราจะชอบ มีตัวชอบเพราะอะไรนะครับมีเหตุปัจจัยอะไรที่จะทำให้ เกิดว่าอ๋อชอบเอี่ยวชอบบนชอบล่างอะไรอย่างนี้นะครับผมจะมาเผยความลับให้ดูให้ฟังให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยๆได้ไฮโลด้วยนะครับสวัสดีครับ